สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนต่อจากชั่วโมงที่แล้วคือแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณนะครับ สอนโดยคุณครูทราทิศจารุภคนิธินะครับ นักเรียนครับ ก่อนจะมาเรียนตัวอย่างนะครับ ครูขอเท้าความกลับไปถึงชั่วโมงที่แล้วว่าองค์ประกอบของแนวคิดเชิงคำนวณนั้นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 แนวคิดนะครับ แนวคิดที่ 1 คือ แนวคิดการแยกย่อย แนวคิดที่2นะครับ คือสีฟ้านี้นะครับ คือแนวคิดการหารูปแบบ แนวคิดที่ 3 สีส้มนี้คือแนวคิดเชิงนามธรรม แนวคิดที่ 4 สีม่วง แนวคิดการออกแบบขั้นตอนนะครับ มีอยู่ 4 แนวคิด ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณจากตัวอย่างทั้งหมดนะครับ คือเราต้องการให้เรียงลำดับความสูงของนักเรียนจากคนที่สูงน้อยที่สุดไปหาสูงมากที่สุดให้โดยใช้ความเร็วนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าสีฟ้าๆนี้คือนักเรียนนะครับที่มีระดับความสูงที่แตกต่างกันกำหนดว่าให้นักเรียนทุกคนนะครับสีที่ยืนนี้นะครับให้หันหลังให้คุณครูหรือให้ผู้อ่านหรือหันหลังให้กับนักเรียนนะครับ แนวคิดที่ 1กำหนดให้แนวคิดการแยกย่อยแตกปัญหาใหญ่ให้เป็นปัญหาย่อย วิธีการแก้นะครับ คือกำหนดให้นักเรียนซ้ายมือสุดนะครับ เป็นตำแหน่งหลัก อันดับที่2นะครับ แบ่งนักเรียนเป็น2กลุ่มนะครับ สูงกว่าตำแหน่งหลักให้อยู่ด้านขวา สูงน้อยกว่าตำแหน่งหลักให้อยู่ด้านซ้าย และ3นะครับ ทุกกลุ่มทำซ้ำตามข้อ 1 และข้อ 2 จนไม่สามารถแบ่งกลุ่มได้นะครับ แนวคิดที่ 2 แนวคิดการหารูปแบบทำความเข้าใจรูปแบบของปัญหา สีส้มนะครับ นักเรียนจะเห็นสีส้ม สีส้มนี้คือนักเรียนที่มีความสูงน้อยกว่านักเรียนที่อยู่ตำแหน่งหลัก 2นะครับ สีแดง นักเรียนจะเห็นสีแดง สีแดงคือนักเรียนที่เป็นตำแหน่งหลัก เราต้องกำหนดนักเรียนที่ตำแหน่งหลักนะครับ 3 สีฟ้า นักเรียนที่มีความสูงเท่ากับหรือมากกว่านักเรียนที่เป็นตำแหน่งหลักนะครับ แนวคิดที่ 3 แนวคิดเชิงนามธรรม เป็นแนวคิดรวบยอดในการแก้ปัญหา อันดับที่ 1 คือเรียงลำดับความสูง 2. นักเรียนที่มีความสูงน้อยกว่า จะอยู่ด้านซ้ายของนักเรียนที่สูงกว่าเสมอ และ 3. ไม่นำสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ความสูงมาเป็นเกณฑ์ในการกำหนดนะครับ เช่น เพศ อายุ น้ำหนักเราจะไม่นำเกณฑ์นี้มากำหนดนะครับ 4. แนวคิดการออกแบบขั้นตอนวิธี เป็นการออกแบบขั้นตอนในการแก้ปัญหานะครับ อันดับที่ 1 กำหนดนักเรียนด้านซ้ายมือสุดให้เป็นตำแหน่งหลักนะครับ สีแดงนี่นะครับ นักเรียนเห็นว่าอยู่ในตำแหน่งหลัก 2. สูงกว่าตำแหน่งหลัก ให้ไปตั้งแถวขวามือนะครับ ก็คือกลุ่มที่ 2 นี้นะครับ นักเรียนจะเห็นตำแหน่งหลักยืนตรงนี้แล้วก็กลุ่มที่ 2 คือสูงกว่าอยู่ทางขวามือ สูงน้อยกว่าตำแหน่งหลักให้ไปตั้งแถวอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้น 3 แต่ละกลุ่มนะครับทำซ้ำตามข้อ 1 และข้อ 2 ก็คือตามรูปแบบนี้เลยนะครับ สุดท้าย 4 เมื่อทำซ้ำๆจนไม่สามารถแบ่งกลุ่มได้อีกนะครับ จะได้แถวเรียงลำดับความสูงจากน้อยไปมากนะครับ ในวันนี้ก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเป็นชิ้นงานภาระงานรวบยอดในสัปดาห์นี้นะครับ ชิ้นงานภาระงานรวบยอดจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 หน้านะครับ อยู่ตามไฟล์ลิงก์ที่คุณครูอัพไว้ใต้ลิงก์นะครับ ให้นักเรียนเข้าไปโหลด และก็สามารถที่จะเขียนและทำลงไปในสมุด หรือถ้าหากนักเรียนคนไหน รู้สึกว่าหนูไม่อยากจด นักเรียนสามารถที่จะปริ้นใบงานนี้ออกมา และก็ทำลงไปได้นะครับ เมื่อทำภาระงานรวบยอดเสร็จนะครับ ให้นักเรียนนะครับที่น่ารักของครูทำแบบทดสอบหลังเรียนเรื่องแนวคิดเชิงคำนวณกับการแก้ปัญหาด้วยนะครับ ซึ่งคุณครูจะโพสต์ไว้ใต้ลิงก์นี้ด้วยนะครับ ในวันนี้คุณครูก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ใครสงสัยอะไรให้ทักแชทมาคุยกับคุณครูเป็นการส่วนตัวนะครับ พบกันเพียงเท่านี้แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ